ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาดูประเด็นศัตรูพืชกับในดอกของทุเรียนที่กำลังจะบานอีกชุดหนึ่งนะครับผมนำเรียนอย่างนี้ว่าเราจะต้องรีบดำเนินการควบคุมให้แล้วเสร็จก่อนดอกบานคือตอนดอกบานเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก่อนดอกบานนั้นเราก็มีการใช้ปัจจัยในการเสริมให้ดอกติดดีก็จะเป็นในกลุ่มของอะโทนิกมีในส่วนของอะมิโนพิเศษเช่นเอิร์ธ23ไททานิก และก็ในส่วนของตัว โบลอนเดี่ยวเช่นนิปหรือโบลอน150ทีนี้ประเด็นแมลงนั้นก็อยากจะนำเรียนนะครับว่าบริษัท JM Tech นั้นจะมีในส่วนของแจนไนท์เป็นอีบาเมกตินมีโตลอสเป็นไทยามีท็อกแซมมีลุยจิ35เป็นอิมิดาโคปิกอันนี้คือในกลุ่มของเพี้ยไฟและก็ยังมีในกลุ่มของไดอาซินอนก็คือหนอนเราหาซื้อได้ครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ท่านใช้บริการอยู่ในการควบคุมแมลงก่อนดอกบานของทุเรียน ในส่วนของช่วงนี้นะครับ ในพัฒนาการหรือการเจริญเติบโตส่วนใหญ่ของทุเรียนเราก็อยู่ในระยะส่งเสริมการออกดอกวันนี้ผมมี แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งจาก บริษัทราชสีเฟอร์ติไลเซอร์นั่นก็คือตัวซีติน ซีตินนั้นเป็นส่วนของหลักการก็คือ ตัวฮอร์โมนไซโตไคนินแต่ว่าเป็นกระบวนการที่ทำการผลิตฮอร์โมนตัวนี้จากการใช้เทคโนโลยีคือการใช้จุลินทรีย์ไปทำการย่อยสลายหรือสกัดสาร ฮอร์โมนไซโตไคนินตรงนี้ออกมาจากในส่วนของเทคโนโลยีเขาเกาหลีเพราะฉะนั้นซีตินก็คือสารประกอบของฮอร์โมนไซโตไคนินที่เราจะนำไปพ่นเพื่อช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการออกร่วมกับปัจจัยอื่นๆนะครับที่จะไปใช้ในการชักนำให้ออกดอกได้อย่างมีคุณภาพ สำหรับผลิตภัณฑ์ในชุดที่3นะครับจากบริษัทบูฟ็อกและบริษัทในเครือก็จะประกอบไปด้วยชุดส่งเสริมการออกดอกภาษาเราก็คือชุดเปิดตาดอกประกอบไปด้วยซีติน ตัวที่1นะครับตัวที่2ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าทีโน่ ส่วนในตัวที่3ก็จะเป็นแม็กซิงและตัวที่4ก็คือคิมแบ็ก ทีนี้ในส่วนของรายละเอียดนะครับอย่างตัวผลิตภัณฑ์ตัวแรกครับเป็นซีตินซีตินคือสารเปิดตาดอกชนิดพิเศษซึ่งประกอบไปด้วยสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนะครับมีในกลุ่มของฮอร์โมนที่ผมนำเรียนแล้วว่าไซโตไคนินที่เป็นชนิดซีเอติน คือเป็นกระบวนการที่ใช้จุลินทรีย์ในการผลิตสารชนิดนี้สกัดออกมาเป็นฮอร์โมนไซโตไคนินอัตราการใช้ก็คือ200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรช่วยในการเปิดตาดอกทุเรียนและก็ส่งเสริมการพลิกลูกการติดผล ผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาก็คือทีโน่ ทีโน่คืออะไรทีโน่ก็คือสาร biostimulant เป็นสารสกัดจากพืชที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับประกอบไปด้วยในส่วนของพวก สารสกัด L อะมิโนนะครับมีในส่วนของ fulvic humic มีสาหร่ายมีน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลทางด่วนที่ ไม่ตกค้างหรือไม่เป็นอาหารของเชื้อรา มีไคโตซานมีคีเลตในรูปของกรดมะนาวก็คือ citric acid นี่คือตัวผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ สาร biostimulant ที่ชื่อว่าทีโน่ใช้ในอัตรา 200 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร ในส่วนของต่อมาครับเป็นผลิตภัณฑ์ในส่วนของราชสีห์ ชื่อว่า แม็กซิงแม็กซิงคืออะไรแมกนีเซียมและสังกะสีมีแมกนีเซียม 2% มีสังกะสีอยู่ 4% คุณสมบัติมีการที่จะใช้ในการเร่งใบแก่ทำให้ใบสีเขียวสมบูรณ์สะสมอาหารก่อนการออกดอกได้อย่างรวดเร็วอัตราการใช้ก็อยู่ที่ 200-300 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตรอันนี้ก็คือตัวราชสีห์แม็กซิง ส่วนตัวคิมแบ็กนะครับคิมแบ็กก็คือมูลค้างคาวจากเกาหลีช่วยในการสะสมอาหารและก็ส่งเสริมการออกดอกเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินฟื้นฟูโครงสร้างดินอัตราการใช้คือ2กิโลต่อต้นหรือ ท่านอาจจะใช้ร่วมกับปุ๋ยบำรุงต้นปุ๋ยเคมีในอัตรา1ต่อ1นี่เป็นผลิตภัณฑ์ชุดที่3นะครับในการส่งเสริมการออกดอก ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเรากันสักครู่หนึ่งก่อนครับ สนุนสักครู่ครับ
ข่าวดี บริษัทบลูฟ็อกอินเตอร์เคมจำกัด ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี ขอเสนอทางเลือกใหม่ให้กับพี่น้องชาวสวนทุเรียน ทีโน่ไบโอสติมูแลนต์รวมสูตรพิเศษบำรุงทุกระยะ มูจิแก พลังงานทางด่วน ไม่เป็นอาหารเชื้อรา ซีติน สารส่งเสริมการเปิดตาดอกเข้มข้น รีแอคเตอร์ ฮอร์โมนขยายเซลล์ทุกระยะ ใบ ดอก ผล และผลิตภัณฑ์คุณภาพแนวใหม่จากเกาหลีอีกมากมาย สนใจสอบถามและหาซื้อได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง ร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
บริษัท JAM Tech จำกัด ขอเสนอการผลิตไม้ผล เริ่มต้นฤดูใหม่อย่างมั่นใจ โพลีมิน สูตรเร่งดอก เร่งการสะสมอาหาร ช่วยกระตุ้นการออกดอกให้เร็วขึ้น อัตราการใช้ 20-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร 7 30 10 เพิ่มการสะสมอาหารฟอสเฟตที่ตาพืช ใช้สำหรับเร่งดอกทำให้เปลี่ยนตาใบไปเป็นตาดอก ควรใช้คู่กับโพลิมินดอก จะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อัตราการใช้ 20-30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เจนไนป้องกันและกำจัดหนอนเจาะขั้วดอก ผลหนอนดื้อยา อัตราการใช้ 10-20 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ลุยจิอะมิดา 25% เนื้อครีมกำจัดเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยแป้งแมลงหวี่ขาว อัตราการใช้ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร แจ็คเกิลเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อนเพลี้ยกระโดดเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งอัตราการใช้ 10 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรโพลีคลอใช้ป้องกันกำจัดโรคพืชเช่นโรครากเน่าโคนเน่าโรคยอดเน่าโรคราน้ำค้างไม่มีพิษตกค้างป้องกันโรคพืชปลอดภัยจากโรคพืชอัตราการใช้ 30-40 ต่อน้ำ 20 ลิตรหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ก็อยากจะนำเรียนนะครับว่าจริงๆในส่วนของผลิตภัณฑ์จากบริษัท JAM Tech ตอนนี้เนี่ยมีครบถ้วนนะครับทั้งในการทำสารฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซนกลุ่มสารเคมีในการกำจัดศัตรูพืชกลุ่มกำจัดวัชพืชและก็ในกลุ่มของพลังงาน อย่างเช่นโพลิมิลฟอร์โฟน141ไมเลสพัทบีนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มพลังงานถ้าเป็นกลุ่มสารในกำจัดแมลงก็จะเป็นโตลอสจะเป็นไทยามีท็อกแซมมีลูจิ35เป็นอิมิดาโคปิกมีไดอะซินอน60ในการควบคุมหนอน นี่เป็นประเด็นเฉพาะส่วนของ บริษัท JAM Tech จำกัด สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นประเด็นที่อยากจะนำเรียนให้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกไม้ผลโดยเฉพาะชาวสวนทุเรียนนะครับ ได้มีความเข้าใจในเรื่องของสถานะเวลานี้เนี่ย ทุเรียนของเราเกิดความเสียหายจากศัตรูพืชในความเสียหายจากศัตรูพืชนั้นบางครั้งในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะพบข้อมูลว่ามันเกิดจาก ปัจจัยหลายด้านครับ ถ้าเราจะพูดถึงศัตรูพืชก็มีทั้งมีโรคมีแมลง ปัจจุบันไม่ใช่แค่นั้นนะครับจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิความชื้นเรื่องของดินเรื่องของการใช้ธาตุอาหารเรื่องของ การปรับสภาพสวนเรื่องของ กลุ่ม ที่จะมีผลกระทบ บางครั้งเราก็เลยกลายเป็นว่ามีความสับสน ว่าทุเรียนของเราหรือไม้ผลของเราในสวนเนี่ยมันเสียหายจากกรณีเหล่านี้ พอเสียหายจากกรณีเราก็ต้องลงทุนไปแก้ไปซื้อปัจจัยเหล่านั้นมาใช้กลายเป็นว่า สาเหตุจริงๆไม่ได้เกิดจากกรณีดังที่เราวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นการที่เราวิเคราะห์เนี่ยบางครั้งเราพบอาการผิดปกติอยู่ 4-5 ต้นในแปลงเราก็สรุปว่ามันเป็นทั้งแปลงเราก็ต้องลงทุนกลายเป็นเรื่องของการใช้ต้นทุนที่สูงแต่เราไม่ประสบความสำเร็จอ้าวแล้วมันเกิดจากอะไร ตรงนี้เราก็พอจะประเมินได้ว่ามันเป็นพฤติกรรมโดยธรรมชาติของทุเรียนของไม้ผลที่มีระบบรากตื้นที่ได้รับผลกระทบอันนี้คือยกตัวอย่างหรืออีกบางตัวอย่างมีโอกาสได้คุยกับพี่นักกรท่านก็ด้วยความที่ท่าน มีความรักมีความเอาใจใส่ดูแลทุเรียนท่านก็ ติดตามข้อมูลหนักจากในโลกโซเชียลแล้วเขาก็ระบุว่าทุเรียนของท่านมีสภาวะที่มีความ โทรมชะงักการเจริญเติบโตท่านก็ไปซื้อเครื่องตรวจวัด ความเป็นกรดเป็นด่างมาพอท่านวัดไปเสร็จท่านก็ตกใจครับว่าโอ้โหดินของเราเป็นกรด พอเราฟังในรายละเอียดผมก็จะถามต่อไปว่าเอาแล้วเราวัดกี่จุด เราก็จะวัดเฉพาะต้นที่เราผิดปกติ ซึ่งจริงๆเนี่ยการวัดมันต้องวัดทั้งแปลงในจำนวน20จุดแล้วเอามาหาค่าเฉลี่ยแล้วก็วัด ในพุ่มบ้างนอกพุ่มบ้าง ผมมีประเด็นให้ท่านลองฉุกคิดกันนะแค่ว่าถ้ามันเป็นเพราะดินเป็นกรดสภาพต้นไม่เจริญเติบโตก็ต้องเป็นทั้งแปลงครับ ต้องเป็นทั้งแปลงไม่ใช่เป็นเฉพาะบางจุดบางต้น นั่นเป็นประเด็นที่ เอามานำเล่าสู่กันฟังเพื่อให้เกิดแง่คิดมุมมองหรือ เป็นประเด็นที่ถามกันมากเลยว่าทุเรียน ตอนนี้เป็นทุเรียนแปลงใหม่ทุเรียนปลูกใหม่ เราปลูกมาในปีแรกเราใช้ลักษณะเราก็ขุดสระเอาดินมาปูเอาหน้าดินมาใส่เอาทำเป็นโคกทำยกล่องแล้วก็ปลูกปีแรกก็เจริญเติบโตดีปีที่2ก็เริ่มทรุดลงปีที่3ก็ยิ่งแย่ลงแย่ลงครับ คือไม่พัฒนา อย่างกรณีเช่นนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นว่า มันเป็นเพราะอะไรพี่น้องเกษตรกรครับ ผมอธิบายง่ายๆว่าถ้าเขาเป็นเพราะในส่วนของโครงสร้างของสวน มันต้องเป็นทั้งแปลง นะครับหมายความว่าเป็นทั้งแปลงเป็นส่วนใหญ่ อันนั้นคือประการแรกประการต่อมา ที่เขาดีได้ในช่วงแรกปีหนึ่งเนี่ยก็น่าจากดินหรือวัสดุที่เราเอามากรองเอามายกล่องปลูกเป็นลักษณะของหน้าดินที่มีความสมบูรณ์ ก็จะทำให้เจริญเติบโตในระยะแรกดีขึ้นแต่พอมาต่อมาเมื่อดินเหล่านี้หมดสภาพ ถามประเด็นว่าแล้วมันเกิดจากอะไรเกือบทุกแปลงครับที่มีอาการดังกล่าว ก็ตอบได้เลยครับว่าเนื่องจากเรานำดิน นะครับที่มีธาตุอาหารต่ำเพราะมันเป็นดินก้นสระหรือดินที่ขุดสระ นำมากองนำมาปูนำมาปรับพื้นที่ แล้วเราก็นำดินที่ดีมาเป็นตำแหน่งปลูก พอจากตรงนี้ผ่านไป1ปีผ่านไป2ปีและผ่านเข้าสู่ปีที่3เนื่องจากดินที่เราขุดมาแล้วเป็นดินละเอียดแล้วก็นำมาปูแล้วก็กดทับพอเข้าสู่ฤดูฝนที่1ฝนที่2มันก็แรงกดครับเท่ากับว่าดินเหล่านั้นถูกอัดลงไปในพื้น ไม่มีโพรงไม่มีช่องว่างของอากาศไม่มีอินทรีย์วัตถุ ไม่มีจุลินทรีย์มันเกิดจากแรงกดของดิน ทำให้ดินแน่น ระบบรากไม่สามารถที่จะเดินทางไปเชื่อมไปต่อไปติดได้ นี่คือสาเหตุเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่า เป็นทั้งแปลง เป็นส่วนใหญ่ และก็ค่อยๆทยอยแสดงอาการเป็น นี่คือส่วนที่เรายกตัวอย่างให้เห็นภาพเท่านั้นเองเพื่อเกิดความเข้าใจว่า ดังนั้นในการที่เรามีไม้ผลพืชเศรษฐกิจโดยเฉพาะทุเรียนที่ค่อนข้างจะอ่อนแอเนี่ยการตรวจวินิจฉัยการติดตามการศึกษาว่ามันเกิดจากอะไร มันจะต้องแก้ไขตรงไหนเนี่ยจะต้องเป็นส่วนที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องศึกษาแล้วต้องทำความเข้าใจ ผมอธิบายง่ายๆว่าเวลาที่เราเนี่ยไปหา หมอ คุณหมอเองก็จะต้องสอบถามซักประวัติ เป็นอะไรเป็นเมื่อไหร่เป็นอย่างไรก่อนเป็นไปเป็นยังไงรับประทานอะไรมากินยาตัวไหนหรืออย่างไร ก็นี่ก็คือประวัติ ดังนั้นพี่น้องชาวสวนก็ทราบดีอยู่แล้วครับว่าในประวัติของสวนท่านเองเนี่ยเป็นอย่างไรทีนี้เราก็ต้องมาดูความผิดปกติ ผมเคยอธิบายไว้แล้วว่า อย่างกรณีถ้าเขาเกิด จากกรณีโรคพืช โรคพืชเนี่ยมันจะต้องมีตำแหน่ง จะต้องมีจุดที่มองให้เห็นถ้าเป็นที่ใบก็ต้องมีอาการไปเกิดแผลที่ใบถ้าเป็นที่กิ่งก็จะต้องมีแผลที่ตำแหน่งของกิ่งลักษณะของแผลจะต้องชัดเจนอย่างราสีชมพู ก็จะต้องเป็น ชนิดหนึ่งเป็นใยสีขาวจับเป็นแผ่นอันนั้นถึงจะเป็นราสีชมพูแต่เราไปเรียกราสีชมพูปรากฏว่าเป็นฟิวซาเรียมเราก็มองว่าเห็นมันเป็นใยสีขาวเราก็เรียกราสีชมพูจริงๆก็ไม่ใช่ อ้าวตำแหน่งเปลือกเป็นสีดำก็เป็นในส่วนของไฟทอปธอรา กรณีที่ผมได้ยกตัวอย่างเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะต้องเป็นบางต้นเป็นบางจุด ของสวนเป็นบางส่วนของกิ่งหลังจากนั้นก็จะลุกลามออกไป ถ้าเป็นที่กิ่งกิ่งนั้นก็จะแห้งตายใบเหลืองร่วงถ้าเป็นที่ลำต้นเมื่อจากกิ่งใหญ่เข้าลำต้นลำต้นเหล่านั้นก็จะแสดงอาการใบเหลืองร่วงทรุดโทรมแล้วก็ล้มตายถ้าไม่มีการรักษา ตรงนี้ ให้เข้าใจครับว่าถ้ามันเป็นโรคพืชจริงๆจะต้องมีแผลมีตำแหน่ง มีจุดที่แสดงให้เห็นถึงการเจริญเติบโตของเชื้อที่เข้าทำลาย ไม่ใช่เป็นในเรื่องของพอเราเห็นว่ากิ่งแห้งเป็นยอดแห้งเราไปดูเอ้ามันมีเชื้อราสีขาวจับอยู่พี่น้องเกษตรกรครับราสีขาวเนี่ยมันเกิดจากเนื้อเยื่อที่ตายแล้วคือกิ่งที่แห้งแล้วมันก็เกิดขึ้นได้อย่างในดินเราก็มีครับเป็นใยสีขาวคล้ายๆกับ เราเรียกว่าราขนมปัง เราก็จะไปฟันธงว่าเป็นฟิวซาเรียมเราก็ต้องไปซื้อยาที่มีมูลค่ามีราคาแพง ก็จะทำให้เราเสียต้นทุนที่ไม่ได้ประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นในการวินิจฉัยในส่วนของโรคพืชผมจึงบอกว่าที่ผมกล้านำเรียนอธิบายตรงนี้ก็คือเชื้อราเหล่านี้ เขาจะต้องระบาดในช่วงฤดูฝน ช่วงที่มีฝนตกฟ้าปิดมีความชื้นสูง เขาก็จะระบาดพอเข้าสู่ฤดูร้อนหรือฤดูแล้งสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตของเส้นใยเขาก็จะเข้า เป็นสปอร์ไม่มีการขยายพันธุ์ ดังนั้นกรณีที่ท่านไปพบไปเห็น ท่านก็ต้องดูฤดูกาลอีกว่าถ้าเป็นหน้าฝนใช่แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งมันไม่ใช่นะครับ มันก็ต้องไปดูในเรื่องของสันฐานก็คืออาจจะเป็นโรคไม่ใช่ก็ต้องเป็นแมลงแมลงเนี่ยต้องมีตัว เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้ครับผมจึงบอกว่าการสำรวจ วินิจฉัยเพื่อหาสาเหตุเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเราอย่าไปตั้งธงหรือฟันธงตั้งแต่แรกว่าเพราะมันเป็นอันนั้นเป็นอันนี้มันก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นเสียต้นทุน คือประเด็นที่เป็นประเด็นติดตามมาคือหลายท่านก็จะบอกว่าพอใช้ยาแล้วไม่ได้ผล นี่แหละครับเพราะอะไรเพราะเรา ไปวินิจฉัย ไม่ถูกต้อง เราวินิจฉัยผิดพลาด เราจึงใช้ต้นทุนที่ ไม่ตรงกับสาเหตุ ในกรณีที่เราไปพบความผิดปกติของไม้ผลของทุเรียนของเราทั้งทรงพุ่ม เป็นสิ่งที่กำลังจะบอกให้รู้ว่าในเมื่อเป็นทั้งทรงพุ่ม เป็นบางต้นเป็นบางจุดเราเข้าไปดูแล้วใบก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่มันแสดงอาการใบเหลืองเรื่องทรุดโทรมไม่เจริญเติบโตเราดูกิ่งกันแล้วก็ไม่มีลำต้นก็ไม่มีแผลเราก็ต้องตามตรวจลงไปอีกครับว่าในส่วนของตรงบริเวณโคนต้นใต้พื้นดินมันมีความผิดปกติหรือไม่ที่เราเรียกว่าเน่าคอดิน ผมเคยอธิบายไว้แล้วว่าจากประสบการณ์ที่เราทำงานอยู่กับในส่วนของไม้ผลมา 30-40 ปีเนี่ย เราเห็นภาพเราพอที่จะวินิจฉัยได้ว่ามันเกิดจากอะไร แต่พี่น้องเกษตรกรคืออยู่กับสวนเนี่ยจริงๆคืออย่างนี้ ผม ไม่ได้เป็นผู้ทำสวนแต่เป็นผู้ที่ศึกษาติดตามสังเกต เรียน ก็ไม่ได้เรียน ในส่วนของ ความรู้แต่มาเรียนจากการปฏิบัติจริงเพราะฉะนั้น เราเองจึงค่อนข้างจะแม่นยำในลักษณะของภาษาใบหรือภาษาที่พืชแสดงอาการ ที่ยกตัวอย่างเนี่ยก็ให้เห็นว่าเราจะต้องตรวจให้ถูกจุด แต่ถ้าในกรณีลงไปแล้วเนี่ยเราไม่พบล่ะ ใบไม่เป็นยอดไม่เป็นกิ่งไม่เป็นลำต้นไม่เป็นลำต้นใต้ดินไม่เป็นก็แสดงว่ามันเป็นที่ระบบราก อันเกิดจากโครงสร้างของดินหรือเกิดจาก สิ่งแวดล้อมที่ทำให้รากนั้นไม่สามารถทำงานได้ ก็เป็นด้วยสาเหตุตรงนี้เพราะฉะนั้น ในกรณีของสิ่งที่ผมได้ยกตัวอย่างครับว่า ถ้าเขาจะเป็นจากสภาพอากาศจากสภาพดินจากสภาพโครงสร้างสวนจากสิ่งแวดล้อมเขาต้องเป็นทั้งแปลง ไม่ได้เป็นเฉพาะบางจุดบางต้น แต่ถ้าในกรณีที่เป็นบางจุดบางต้นก็แสดงว่าต้นเหล่านั้นมีลักษณะของสาเหตุที่ทำให้ต้นเหล่านั้นเกิดความเจ็บป่วยจนกระทั่งแสดงพฤติกรรมออกมาทางใบ ไม่ว่าจะเป็นโรคหรือเป็นแมลง อย่างแมลงตอนนี้ที่เราไม่ค่อยจะเห็นก็คือหนอนคว้านต้นทุเรียนซึ่งเริ่มระบาดมาตั้งแต่ต้นฤดูฝน แล้วก็จะไปแสดงความเสียหายในช่วงปลายฤดูฝน กรณีที่บางครั้งเราไปพบความผิดปกติของบางจุดบางต้นในด้านของภาษาใบที่เขาแสดงออกมาใบด่างเหลืองใบ สีเหลือง ใบก้านเหลือง ลักษณะใบเหล่านั้นเนี่ย เป็นความผิดปกติ เราก็ต้องกลับไปดูอีกนะครับว่าในประเด็นคำถามนั้น ผมมักจะถามพี่น้องเกษตรกรกลับไปว่าอ้าวแล้วเป็นเฉพาะบางกิ่งใช่ไหมท่านก็บอกว่าใช่ ถ้าเป็นบางกิ่งนั้นก็ให้ไปตรวจดูครับว่ากิ่งนั้นอาจจะมีบาดแผลอยู่ทำให้ระบบการเดินของอาหารไม่ปกติเราก็ตัดทิ้งไปหรือเป็นกิ่งล่างใช่หรือไม่ถ้าเป็นกิ่งล่างก็แสดงว่าโครงสร้างใบโครงสร้างกิ่งนั้นเขา อยู่ใน จังหวะของการเสื่อมสภาพ หมายความว่าแสงแดดก็ไม่ได้รับอากาศก็ไม่ดีและเป็นกิ่งที่ไม่มีคุณภาพเราก็ตัดทิ้งไป แต่ถ้าเป็นทั้งทรงพุ่มนั่นหมายถึงว่า เป็นบางต้นเป็นทั้งทรงพุ่มก็แสดงพฤติกรรมให้เห็นเช่นเดียวกันว่า ความผิดปกติที่เขาแสดงที่ใบนั้นมันเกิดจากเฉพาะต้นนั้น เมื่อเฉพาะต้นนั้นเนี่ยโครงสร้างหลักที่แสดงทั้งทรงพุ่มก็จะต้องเป็นที่ระบบราก คือเราให้เข้าใจครับว่าการที่พืชหรือทุเรียนที่แสดงอาการนั้นถ้าเขาเป็นที่ยอดสุด นั่นหมายความว่าระบบ ของการส่งพลังงานส่งน้ำขึ้นไปเนี่ยไม่ถึงปลายยอด ดังนั้นเรามักจะพบในช่วงฤดูร้อนฤดูแล้ง เขาจะแสดงอาการยอดแห้งแต่ถ้าเป็นในช่วงฤดูฝน เราจะพบอาการเราจะพบว่าทุเรียนเหล่านี้ไม่มีการแตกใบอ่อน เมื่อทุเรียนไม่มีการแตกใบอ่อนก็แสดงถึงระบบการส่งพลังงานส่งอาหารขึ้นไปสู่ยอดไม่สามารถดำเนินการได้ซึ่งมันอาจจะเกิดตั้งแต่ปลายราก ลำต้นใต้ดินลำต้นกิ่งก้านสาขาแล้วก็แสดงอาการพฤติกรรม ถ้ากรณีที่เขามีความผิดปกติด้านใดด้านหนึ่งเขาก็จะเป็นแผลด้านหนึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับจึงเป็นประสบการณ์ที่อยากจะนำมาให้กับพี่น้องเกษตรกรเห็นก่อนว่าการตรวจวินิจฉัย เพื่อที่จะให้รู้ถึงสาเหตุ และความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรจริงๆ ดังนั้นจึงอยากจะฝากว่าท่านที่มีความสงสัยท่านที่มี สิ่งที่ท่านต้องการ หาคำตอบและท่านยังหาคำตอบไม่ได้ เราก็ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับเพียงแค่ท่านบันทึกภาพ ทำโดยอาจจะมีถ่ายระยะไกลระยะกลางระยะใกล้หรือเฉพาะจุด อาจจะส่งไปที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกสาขาหรืออาจจะส่งมาในกลุ่มไลน์ของบริษัทต่างๆหรือน้องๆทีมงานบริษัทแล้วทีมงานน้องๆก็จะส่งมาให้ผมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยในการตรวจวินิจฉัย พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้จะช่วยให้เรานั้น สามารถที่จะวิเคราะห์และ รู้ถึงสาเหตุที่เราจะดำเนินการได้ ผมก็อยากจะอธิบายให้ชัดเจนว่า ในกรณีที่เราไปพบความผิดปกติเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งไปด่วนฟันธงว่าอันนี้มันเป็นโรคนั้นโรคนี้ ในส่วนของแมลงตัวนั้นตัวนี้ เพราะอะไรเพราะนั่นอาจจะเป็นส่วนที่ทำให้พี่น้องเกษตรกร รีบดำเนินการแก้ไขแล้วก็ไปใช้ต้นทุนที่ไม่ถูก ผมยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวอย่างอย่างเช่นกรณีของ ยอดแห้งยอดเป็นไม้กวาด หลายท่านก็บอกว่า ประการที่หนึ่งเป็นฟิวซาเรียม เราก็ไปดูแล้วว่าไม่ใช่ เอาประการที่สอง แสดงว่ามันเป็นเพี้ยจักจั่นฝอย เพี้ยไฟ ผมก็จะถามกลับไปว่าแล้วตอน ที่มันมีอาการเนี่ย เราไปตรวจดูเจอตัวหรือไม่ หลายท่านก็บอกว่าไม่เจอตัว ทีนี้คำว่าไม่เจอตัวเนี่ยแสดงว่ามันมีสองสาเหตุ สาเหตุที่หนึ่งคือตอนเขาระบาดเนี่ยเราไม่ได้เข้าไป พอคั้นพอเขาร่วงใบโค้งงอขึ้นขอบใบไหม้ อันนั้น หลุดร่วงแล้วเราถึงเข้าไปเราก็ไม่เจอตัวเพราะมันไม่มีใบอ่อนให้ทำลาย แมลงหรือศัตรูพวกนี้เนี่ยจะต้องทำลายเฉพาะใบอ่อนดังนั้นเราก็จะไม่พบ เมื่อเราไม่พบ เราก็ทำการพ่นสารเคมีทันทีทั้งที่ไม่มีตัวครับ กรณีของการพ่นสารเคมีกำจัดแล้วมันไม่มีตัวแล้วมันไปไหนก็เหมือนก็ย้ายแหล่งย้ายที่ไปหาแหล่งอาหารใหม่ ดังนั้นสิ่งที่เราพ่นไปจึงไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เพราะเขาไม่มีตัวแก่แล้ว ประการต่อมา ในส่วนของการทำลายของเขาเนี่ย สิ่งที่เราพ่นเป็นแค่สารเคมีกำจัดแมลงไม่มีตัวระบาดเมื่อไม่มีตัวระบาด ไม่มีแมลงสารเคมีก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ในทางกลับกันสิ่งที่เราควรจะดำเนินการ คือการบำรุงการพ่นปัจจัยบำรุงนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ใบเหล่านี้เนี่ยได้รับสารอาหารได้รับพลังงาน เพราะฉะนั้นบางครั้ง กรณีที่เราพบความเสียหาย ในช่วงฤดูแล้ง เราไม่เจอตัว เราพ่นบำรุง การป้องกัน สารกำจัดแมลง บางส่วน มีฤทธิ์คงอยู่ได้ในระยะสั้นหนึ่ง บางส่วน ก็ต้องเป็นชนิดถูกตัวตายหรือยับยั้งการลอกคราบซึ่งเราต้องไปดูองค์ประกอบของสารเคมีเหล่านั้นครับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ